หากความรักกำลังจะเกิดขึ้นในหัวใจ คงเป็นเพราะฉันได้เจอส่วนที่เคยหายไป
ใจเต้นตุบตุบตุบ สวัสดีค่ะ 안녕하세요ค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Hunglae Channel นะคะ กลับมาพบกับไฟอีกแล้ว ก็สำหรับวันนี้เราก็จะมา Reaction Official MV เพลงแสงรวี Destiny นะคะ ประกอบภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีของซีนุนิวนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็ได้ปล่อยมาในช่อง DMD Music เลยที่เพิ่งเปิดแบบค่ายมาหมาดๆเนาะกับ DMD Music นะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยอะทุกคน เพราะว่าเขาปล่อยมาตั้งแต่เที่ยงแล้วเนาะ แต่เราเพิ่งมีโอกาสได้มาฟังตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยแบบ I'm so excited มากๆเลยนะคะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าแล้วว่ายังไงเขาต้องมีเพลงประกอบละครประกอบภาพยนตร์คู่กันแน่ๆนะคะ จะเป็นใครไปได้อย่างไรเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ โอ้
แปลกไหมเมื่อไรที่เราใกล้กัน จังเหมือนอะไรผูกพันสองใจ เพราะโชคชะตาที่กำหนดมาหรือเพราะความตั้งใจ รักคืออะไรเข้าใจเมื่อพบเธอ ไม่รู้เมื่อไรที่ปลงใจรักยอมพักดีเพียงแค่เธอ เฝ้ารอคอยได้เจอแต่เธอเท่านั้น รักที่ฉันมอบให้เธอทั้งใจ ที่อยู่ไปจนนิรันดร์ดังแสงระวีที่ไม่มีวัน ดับลง
อุ๊ยชอบท่อนนี้มาก ดังแสงระวี ที่ไม่มีวันดับลง เขาจะกำลังจะบอกว่าให้โฟกัสที่เนื้อเพลงนะทุกคน อันของใหม่
แปลกไหมเมื่อไรที่เราใกล้กัน จังเหมือนอะไรผูกพัน สองใจ เพราะโชคชะตาที่กำหนดมาหรือเพราะความตั้งใจ รักคืออะไรเข้าใจเมื่อพบเธอ ไม่รู้เมื่อไรที่ปลงใจรัก
ชอบท่อนพี่ซีอะ
ยอมพักดีเพียงแค่เธอ เฝ้ารอคอยได้เจอแต่เธอเท่านั้น รักที่ฉันมอบให้เธอทั้งใจ ที่อยู่ไปจนนิรันดร์ดังแสงระวีที่ไม่มีวัน ดับลง
ลงได้แล้ว เพราะ
หากความรักหากความรักกำ
มาก
จะเกิดขึ้นใน หัวใจ คงเป็นเพราะฉันได้เจอส่วนที่ขาดหายไป
นูนิว
หากวันนี้ที่ใจไว้วันมันก็เพราะเป็นเธอใช่ไหม หัวใจ
โอ้ยเขิน
เข้าใจแล้วรักเป็นเช่นไร
อุ้ยนูนิวเปลี่ยนเสียงอ่ะทุกคน
หัวใจ เข้าใจแล้วรักเป็นเช่นไร
เริ่มรักกันแล้วสินะ
ไม่รู้เมื่อไรที่ปลงใจรักยอมพักดีเพียงแค่เธอ เฝ้ารอคอยได้เจอแต่เธอเท่านั้น รักที่ฉันมอบให้เธอทั้งใจ จะอยู่ไปจนนิรันดร์ดังแสงระวีที่ไม่มีวัน ดับลง หากความรักกำลังจะเกิดขึ้นในหัวใจ คงเป็นเพราะฉันได้เจอส่วนที่ขาดหายไป
ใจเต้นตุบตุบตุบ
หากวันนี้ที่ใจไว้วันมันก็เพราะเป็นเธอใช่ไหม หัวใจ เข้าใจแล้วรักเป็นเช่นไร
เฮ้ย ดอกลีลาวดี
เธอทำให้รู้รักเป็นเช่นไร
โอ้ย ดังแสงรวีที่ไม่มีวัน
หากความรักกำลังจะเกิดขึ้นใน
ดับลง โตมาก
หัวใจ คงเป็นเพราะฉันได้เจอส่วนที่ขาดหายไป หากวันนี้ที่ใจไว้วันมันก็เพราะเป็นเธอใช่ไหม
เพราะว่า
หัวใจ เข้าใจแล้วรักเป็นเช่นไร
ดับแสงรวี จบแล้วนะคะ 20 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex เท่านั้นนะคะ ก็คือในเครือ Major นั่นเองนะคะ คือภาพมันชัดเจนมากขึ้นอ่ะ ภาพของพี่เพิงแล้วก็แสงรวีในนิยายมัน ภาพมันชัดเจนมากๆ แล้วแบบเพลงมันสื่อถึงแบบ แสงระวีอ่ะ เหมือนเป็นแสงระวี ให้กันและกันอะเนาะแบบฟ้าไม่รู้ว่าเขาตีความหมายอะไรยังไงเนาะแต่ว่าเหมือนว่าแสงระวีเป็นเหมือนแสง พระอาทิตย์ที่ส่องให้กันให้เป็นแสงที่ส่องให้กันและกันอะนะคะ เราจะตีความยังไง งงเหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยมันรู้สึกถึงความอบอุ่นแล้วเพลงคือแบบเพราะมากแบบฟ้าชอบเสียง เซอร์ไพรส์หลายหลายท่อนเหมือนกันเนาะตั้งแต่ ท่อนแรกที่นุ่นนิวร้องจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะ แล้วพี่ซีก็ร้องต่อแล้วฟ้าชอบแบบดังแสงระวีที่ไม่มีวันดับลงอ่ะ อุ้ยเนื้อเพลงดีมากๆถ้าเราแบบโฟกัสที่เนื้อเพลงเนื้อเพลงโคตรจะมีความหมายเลยค่ะแล้วแบบ นี่ผีก็ผีเถอะเอาดีๆผีก็ผีเถอะถ้าเจอเพลงนี้เข้าไปผียังร้องร้องกรี๊ดเลยอ่ะแบบเหม็นความรักค่ะ <laughs> คือผีแบบยอมอ่ะเออเนาะ เพราะว่าชอบช็อตสุดท้ายที่ พี่เพลิงแบบว่า หยิบดอกลีลาวดีเหน็บหูน้องนะคะจะใช้เหน็บหูเหรอ เหน็บหูน้อง <laughs> ว่าทัดหูน้องทัดหูน้องนะคะ คือภาพในนิยายออกมาเลยจริงๆทุกคนเรา นุ่นนิวเหมาะมากกับดอกลีลาวดีอะนะคะพอทัดหูไปแล้วแล้วคือแบบแสงระวีของแม่อะไรอย่างเงี้ยทุกคน รอดูกันนะคะทุกคนกับ 20 กรกฎาคมเนาะไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ก็วันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน 안녕하세요 สวัสดีค่ะ